อยู่ด้วยกันได้ แต่อย่าส่งเสียงดังได้ไหม เราบอกแล้วไงว่าเราไม่ชอบอะ
กวนตีนไอ้สัตว์มึงอย่าคิดว่ามึงเป็นผีแล้วกูจะไม่กล้ากระทืบมึงนะ เป็นเหี้ยอะไรเนี่ย
เป็นอะไรตายมาเหรอ แล้วทำไมมาอยู่ที่นี่อะ
กูเป็นคนไม่ใช่ผี มึงคือเพื่อนไอ้นอตใช่ปะ ที่คุยกับผีได้อะ นี่ ช่วยอะไรกูหน่อยดิ
ก็บอกว่าไม่ว่างไง
ขอหาอะไรไม่ได้ เสกชื่อดาวตก
ชื่อดาวตก แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะพิเศษกว่าคนอื่นทั่วไปหรอกนะ บางทีไอสิ่งที่คนอื่นคิดว่ามันพิเศษอะ เราอาจจะไม่อยากมีมันเลยด้วยซ้ำ แต่ถ้าสิ่งที่ผมมี มันจะช่วยให้ข้างในของพี่ดีขึ้น ผมจะช่วยพี่นะ
ที่มึงรู้เหรอ
ขอโทษที่เผลอไปอ่านความรู้สึกของพี่นะครับ
นี่นอกจากมึงจะเห็นผีแล้ววะ มึงยังอ่านความรู้สึกคนได้เหรอวะ
ผมตกลงจะช่วยพี่ตามหาวิญญาณของแม่แล้วอะงั้นพี่ก็กลับห้องไปได้แล้วครับ
ไม่ไป
แล้วพี่มีธุระอะไรกับผมอีกเหรอครับ
ก็ไม่มีหรอก แค่อยากอยู่ด้วยเฉยๆอะ
นอตพี่ข้างห้องเขามานอนที่ห้องเราอีกแล้วอะ แล้วตอนนี้ก็ หลับไปแล้วด้วยอะ
นี่มึงไม่คิดจะสนใจกูหน่อยวะ
จำได้ว่าไม่ได้ขอให้มานั่งด้วยนี่ครับ
รำคาญกูปะ
ครับ
ตรงดีวะ กูชอบ
แต่ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบให้กูมายุ่งเหรอ
ไม่ชอบพี่ครับ
ก็เรื่องของมึงดิ มึงไม่ชอบกูอะ แต่กูชอบมึง
นี่มึงเปลี่ยนไปมากนะเว้ยไอ้อาทิตย์
บอกว่า
เป็นมาน้องใช่ไหม
ก็คงงั้นมั้ง
นี่ เป็นเพราะน้องช่วยมึงเรื่องแม่เหรอ หรือว่า
เรื่องแม่กูมันก็เป็นแค่จุดเริ่มต้นนะ แต่ตอนนี้ กูชอบมัน ชอบที่มีมันอยู่ในชีวิตกูอะครับ
กูว่าน้องอ่ะ คือของขวัญชิ้นสุดท้าย ที่แม่อยากให้มึงนะเว้ยอาทิตย์
หน้าแดงขนาดนี้ อ่านความรู้สึกกูหมดแล้วใช่ไหม
เปล่าซะหน่อย
ทีนี้รู้แล้วใช่ป่ะว่ากูรักมึงมากแค่ไหน
ก็ ยังไม่ชัดขนาดนั้นหรอก
เราต้องใกล้แค่ไหนอะ ถึงจะชัด
อาจจะต้องใกล้กว่านี้อีกนิดนึง
ทำบุญมาน้อยเถอะนะมึงอะ ถึงได้มาเจอคนอย่างกู
ผมก็จะไปทำบุญเพิ่ม
คงยากเลยนะ ว่ากูไม่ปล่อยมันไปง่ายๆหรอก